<laughs> นะฮะ ช่อก็ออกมาแปลไทยเป็นไทยเขาว่าอย่างนั้น นะเพราะพิธานี่เขาเขียนอธิบายยาวเหยียดบางคนไม่เข้าใจ ช่อก็เลยไปอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆเข้าใจง่าย นะว่า ทำไมคะพิธาถึงว่าโดนกลั่นแกล้งคะ เพราะตอนนั้นเนี่ยนะครับพิธาเนี่ยนะ โดยรับมรดกเป็นหุ้นสื่อนะ ITV โดนปิดแล้วก็ไม่คิดว่า ITV ไม่มีสถานะเป็นสื่อแล้วก็เลย ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรว่าอย่างนั้น นะก็ไปยื่นปปช.แสดงความบริสุทธิ์ใจพอสักพักผ่านไป ITV ก็เปลี่ยนสถานะเป็นสื่อ ตอนนี้ก็เลยขายทิ้งไปเลยเนี่ยมีพิรุธไหมครับมีพิรุธไหมคะ <laughs> นะครับโดนกลั่นแกล้งมีพิรุธมีพิรุธนะ แหม บอกว่าเป็นหุ้นมรดกเป็นหุ้นมรดกนะครับ อ่ะ คือข้อมูลค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความบิดเบือนกับความเป็นจริงนะเพราะว่า อะไรอ่ะหุ้นก็ไม่ได้มีสลักหลังว่าเป็นมรดก อันนี้ก็ต้องไปโทษฝ่ายกฎหมายแหละครับนะไปโทษใครไม่ได้หรอกต้องโทษตัวเองแหละอย่าไปโทษคนอื่นกลั่นแกล้งเลย มันเป็นเวรเป็นกรรม ใครกลั่นแกล้งอ่ะคุณพ่อกลั่นแกล้งหรือไง นะ พ่อไม่น่าโอนมรดกให้เลย ใครกลั่นแกล้งพิธาเนาะ เวรกรรมเวรกรรม ช่อก็ต้องออกมาแถลงขนาดแถลงยังพูดผิดพูดถูก นะไม่น่ามีมรดกตกทอดเลยพ่อเอ้ยพ่อไม่น่าให้ผมเลย เอ้ยเอานะครับก็ ถ้าจากถ้อยคำแถลงเนี่ยก็แสดงว่านะฮะ ยอมรับ นะยอมรับผิดตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะมีผลไม่รู้ไม่รู้ ตกเขาเรียกว่าตกม้าตายเอาดื้อๆแล้วไม่มีใครไปเกี่ยวข้องเลยนะจริงๆไม่มีใครไป อะไรจะนั้นพิธาเลยนะจริงๆ นะด้วยความใส่ซื่อบอกไม่รู้ว่ามันจะมีผลไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆก็ไปแก้ต่างกับศาลเอาก็แล้วกัน ก็ไปแก้ต่างกับกกต.ก็แล้วกัน ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามีผลไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ศาลเขาจะรับฟังไหม นะ ก็ขอให้รอดปลอดภัยนะครับก็ขอให้ศาลเขาฟังขึ้นก็แล้วกันเพราะเพจ แมลงตาดีเนี่ยเขาโพสต์ไว้เลยบอก นะ มันเคยมีการ ประวัติของ แต่ละคนเนี่ย นะแม้กิจการไม่ได้ทำแม้อะไรไม่ได้ทำหรือไม่ได้ทำต่างๆก็ยังโดนเลยเพิกถอนสิทธิ์เลย นะที่ผ่านมานะครับ ก็นั่นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> นะฮะ โถน่าสงสารคนไม่รู้ รู้นะ <laughs> ช่อช่อนะเวลาขึ้นศาลก็เอาช่อไปด้วยนะครับไปแถลงให้ศาลได้ฟังกันด้วย นะ แต่คงไม่ได้นะก็คงจะต้อง ลักษณะเหมือนธนาธรอ่ะ ธนาธรเขาบอกจะไม่ได้จะไม่ได้จะไม่ได้ <laughs> หลอนลนกันตั้งพักเลยครับตอนนี้ โอ้ยนะเอา สงสัยต้องไปแก้บนวัดไอ้ไข่แล้วมั้ง นะไอ้พิธาให้พิธาไปแนะนำแก้บน อะไรนะหลวงพ่อโสธรนะไปแก้บนไข่ไว้นะเผื่อจะรอดจากเขาบ้างนะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ